เมื่อคืนตอนเลิกงาน ผมยืนรอรถเมล์อยู่ตรงป้ายแถวลาดพร้าว เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่า ถนนโล่ง แสงไฟถนนกระพริบกระพริบแปลกๆ ผมหันไป เห็นผู้หญิงชุดแดงยืนก้มหน้า ผมยาวปิดหน้า ห่างไปไม่กี่ก้าว เธอไม่ขยับ แต่เหมือนกำลังมองมา ผมพยายามหันไปมองอีกที แต่ไฟถนนก็ดับวูบ แล้วติดขึ้นมาใหม่ เธอมาอยู่ตรงหน้าผมแล้ว ผมจำได้ นี่คือผู้หญิงที่เคยถูกรถเมล์ชนตายทั้งกลมเมื่อปีที่แล้ว คนขับคันนั้น คือผมเอง ก่อนผมจะพูดอะไร เธอก็ก้มลงมากระซิบเสียงเย็นเยือก ไปอยู่กับฉัน แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท